คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะเพื่อนไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกม Speed Winner นะเกมผู้ชนะแห่งความเร็วของค่าย pg นะวันนี้มาเกมรถแข่งพกทุนมาแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะไก่โอ๊กไปแจ็คพอตแต่เกม Wild Bounty Showdown มาซื้อฟรีเกมไป สามพัน กว่านะ bet ห้าสิบแตกมา หกหมื่น กว่าโอ้โหเพื่อนๆสุดจัดเลยในอำเภอเข้าเต็มคาราเบลนะใครที่ยังไม่ดูไปดูกันได้นะจ๊ะที่ช่องไก่โอ๊คคัมแบ็กนะช่องหลักของไก่โอ๊กนะมา ถอนไปแล้วนะเหลืออยู่แปดร้อยกว่าๆเดี๋ยวจะมาต่อที่ Speed Winner มาไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นที่ bet สิบก่อนนะไปเช็คการจ่ายของเกมก่อนดูซิว่าวันนี้ Speed Winner ไหลดีหรือเปล่านะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไก่โอ๊กลงนะ อุ้ย คูณแปดมาขอตัวคูณเพิ่มโอ้โหไม่มาเรียบร้อย เงินรางวัล super mega ห้าร้อยแปดสิบบาทนะ big win แรกของเราเออวันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ Speed Winner วันนี้เราบวกแล้วเราเล่นได้เต็มที่นะสบายใจนะอุ้ย ว้าไหลดีรัวๆเออขอตัวคูณเพิ่มอีกหน่อยโอ้โหไม่มา เงินรางวัล super mega มาอีก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะโอ้โหนี่ขนาดยังไม่เข้าฟรีเกมนะเพื่อน โอ้วันนี้ Speed Winner ก็ไหลดีนะ คูณเจ็ดเขาให้เรียบร้อยอีก ได้มาสองร้อยสิบเจ็ดบาทเงินรางวัลก้อนโตหกกดไม่กี่ทีไม่กี่ทีก็ big win นะเพื่อนๆทุนทุนแรกเรามาแปดร้อยกว่าๆนะตอนนี้บวกมาเกือบ สามพัน แล้วนะ ทำเป็นเล่นไปเด้อ โอ้เสียดายไม่มีตัวคูณว่ะ วันนี้เพื่อนๆหลายเกมไก่โอ๊กเล่นไปนะปั่นเข้าฟรีเกมเองไม่ค่อยแตกนะส่วนมากจะไปแตกซื้อฟรี เดี๋ยววันนี้ลองปั่นดูก่อนนะไปดูซิว่าปั่นเข้าฟรีเกมเองแตกหรือเปล่าถ้าไม่แตกเดี๋ยวเราซื้อไปเลยนะ ได้มีอีกสามร้อยสิบสามบาทกับอีกห้าสิบสตางค์จ้าเงินรางวัลก้อนโตมาขออนุญาตขยับ bet เพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยละกันนะไปกันที่ bet ยี่ เอา ขยับ bet เพิ่มปุ๊บเข้า free game ปั๊บนะมา free game แรกของเราเดี๋ยวไปลุ้นกันแปดหมุนนี้จะเป็นแปดหมุนคุณภาพหรือเปล่ากับเกม Speed Winner นะผู้ชนะแห่งความเร็ว อ่าเก็บสะสมตัวคูณไปก่อนนะไว้ไปแตกตอนช่วงท้ายๆ แต่เกม Speed Winner น่ากลัวนะเก็บสะสมตัวคูณเยอะๆเก็บเยอะๆแล้วท้ายท้ายๆก็ไม่แตกนะ สรุปไม่ได้สักกระบาทโอ้โหเสียดายแถวสองไม่มาคูณสิบแปดแล้วนะมาได้แล้วมั้ง เออ โหคูณยี่สิบสี่ เสียดายตัวจ่ายน้อยไปหน่อยนะ เกียร์แถวสอง เออถุงมือแถวสามนะถุงมือโอ้ไม่มา คูณยี่สิบเก้าอ่ะหมุนสุดท้ายขอเต็ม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 โอ้โหเต็มคาราเบลเลยไม่มานะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยฟรีเกมแรกของเราได้มาสี่ร้อยแปดสิบสองบาทโอ้โหไม่แตกนะ จ่ายไม่หนักแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนตอนนี้เรายังบวกอยู่นะทุนแรกมาแปดร้อยกว่าๆนะตอนนี้บวกมา สามพัน กว่ามาเดี๋ยวไปกันต่อนะจ๊ะ อุ้ยเอาแล้วไง โอ้ยคูณสามจะได้คูณน้อยไปหน่อย เงินรางวัลก้อนโตมีหกร้อยแปดสิบสี่บาทนะ มาเดี๋ยวขออนุญาตขยับเบ็ดเพิ่มเลยละกันนะ ซื้อ free game ไปเลยจะดีไหมอ่ะเดี๋ยวลองปั่นดูก่อนนะถ้าไหลดีเดี๋ยวจะซื้อ free game มันปั่นเข้าเองไม่ค่อยแตกนะ pg ช่วงนี้ ต้องอาศัยซื้อ free game นะต้องลงทุนกันหน่อยอุ้ยสุดแถวตัวคูณไปไหนจ้าโอ้โหตัวคูณไม่มี เก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะไม่มีตัวคูณโอ้โห เออ คูณเก้าเข้าให้แล้วก็เรียบร้อยไปอีก ไปมาหนึ่งพันสี่ร้อยกับอีกสี่สิบบาทนะเงินรางวัลก้อนโตตอนนี้บวกมาหกพันกว่านะจ๊ะมาเดี๋ยวขออีกสักนิดสักหน่อยนะเดี๋ยวซื้อ free game ไปเลยไม่รอแล้ว เฮ้ย หรือว่าอาจจะไม่ต้องซื้อแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่มา เอา มาว่ะไม่ต้องซื้อนะ โอ้นี่ยกปั่นเข้าเองนะเพื่อนๆปั่นเข้าฟรี bet ห้าสิบเดี๋ยวมาลุ้นกัน bet ห้าสิบจะแตกดีหรือเปล่า โอ้โห ยิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเพิ่งจะได้คูณสามนะตอนนี้ เคมาแถวสาม เคแถวสามเออ ตัวคูณตัวคูณไปไหนตัวคูณ ตัวคูณขอตัวคูณอีกหน่อยเอ้ยคูณเก้าเข้าให้เรียบร้อย ได้ไปเท่าไหร่จ้าจังหวะนี้ หกพันกับอีกเจ็ดสิบห้าบาทนะเงินรางวัล super mega มาสามหมุนสุดท้าย สามหมุนสุดท้ายเออ เสียดายนะรอบนี้ตัวคูณน้อยไปหน่อยนะไหลดีแต่ตัวคูณน้อย อ่ะหมุนสุดท้ายว่ายังไงแถมหรือเปล่าโอ้โหสุดท้ายและท้ายสุดมาแต่ตัวคูณนะจ๊ะแต่ไม่มีตัวจ่าย จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฟรีเกมเป็นห้าสิบของเราเดี๋ยวมา หกพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทกับอีกห้าสิบสตางค์โอเค very good นะ เออถือว่าบวกมาเยอะอยู่นะเพราะเราปั่นเข้าเองนะจ๊ะเราไม่ได้ซื้อ พอดีกว่านะเพื่อนๆบวกมาหมื่นกว่าแล้วนะทุนแรกเรามาแค่แปดร้อยกว่าๆตอนนี้ได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยกับอีกสี่สิบบาทเออพอไปวัดไปวานะพอหอมปากหอมคอแล้วก็พอนะคือเล่นต่ออาจจะโดนมันดูดคือเหลือแต่ตูดนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าไก่โอ๊กไม่เตือนเด้อ โอเคนะคะวันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ